สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาที่พักนะคะ เป็นที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ที่นี่นะคะ ชื่อรีสอร์ทว่าวาสนาดีรีสอร์ทนะคะ เขาก็จะมีห้องพักเป็นหลังๆนะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ มีทั้งหมด 10 ห้องด้วยกันนะคะ พอเปิดประตูเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอที่นอนนะคะ เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ที่นี่จะมีเฉพาะเตียงเดี่ยวเท่านั้นนะคะ มีประมาณสามารถนอนพักได้ 2 ท่านนะคะ ถ้าเราจะเข้ามาเพิ่มเป็นคนที่ 3 นะคะ เราก็จะต้องเพิ่มเตียงเสริมอีก 100 บาทนะคะ ก็จะมีทีวี มีตู้เย็น มีแอร์นะคะ เป็นห้องแอร์ แล้วก็มีพัดลมให้ด้วยนะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะมีห้องน้ำน้ำอุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของห้องนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ตรงด้านหน้าเป็นอ่างล้างนะคะ ก็สามารถอาจมีกระจกไว้สำหรับแต่งหน้าได้นะคะ ก็ราคาห้องอยู่ที่ในราคา 450 บาทนะคะ ต่อคืนนะคะ ก็ถ้าใครสนใจพักก็อยู่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ